สวัสดีค่ะ แล้วก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ตามรอชมไลฟ์สดนะคะ เนื่องจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้านจีน่านี่ไม่ดีจริงๆ ยอมรับว่าพยายามจะเปลี่ยนเป็น high speed ค่ะ แต่ area ที่จีน่าอยู่ไม่มี high speed อินเทอร์เน็ต ฟังไม่ผิดค่ะ จีน่าอยู่ใน London แล้วฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ย ก็เป็น tube station นะคะ เป็นรถ underground ดังนั้นเขาก็เลยแจ้งว่าตรงนี้ไม่สามารถทำ High Speed Internet ได้ แปลกใจมากคืออยู่แบบเนี่ย maximum speed ของจีน่ามันก็เลยมีปัญหา จะพยายามปรับปรุงและแก้ไขต้องขออภัยจริงๆนะคะ ทุกท่านที่ตามชม แต่ไม่เป็นไรค่ะ จีน่าอัดเป็นคลิปมาให้วันนี้ อย่างที่ได้เกริ่นไปทีแรกนะคะ ตอนที่ช่วงไลฟ์ว่าเรามีข่าวเด่นข่าวใหญ่ของการบินไทย เรื่องของเจ้าจำปีน้อยของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ครม.มีมติว่าจะให้การบินไทยเข้าสู่กระบวนการล้มละลายค่ะ ฟังแล้วเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ น่าหดหู่ใจ แล้วก็สะเทือนใจคนไทยหลายๆ คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของการบินไทยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยติดตามชมติดตามฟังข่าวกันต่อไปว่าการบินไทยจะทำอย่างไร จะต้องไปในทิศทางไหนนะคะ ใครที่มีพันธะผูกพันใดๆอยู่กับการบินไทย ห้ามพลาดค่ะ ติดตามให้ใกล้ชิดเลยนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของคนไทยในสหราชอาณาจักร คนไทยที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับผับหรือร้านไทยในผับนะคะ เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาแล้วนะคะว่า รัฐบาลจะพยายามผลักดันให้ผับเนี่ยกลับมาเปิดหรือดำเนินธุรกิจได้ในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนหน้า เพราะว่ามันเป็นช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนนะคะ เขาก็อยากให้ เจ้าของธุรกิจมีรายได้จริงๆนะคะ แต่เขาก็มีเงื่อนไขค่ะ คร่าวๆที่จีน่าเข้าไปอ่าน เช่น ถ้าผับใดมีเป็นการ์เด้นนะคะ ก็คือสามารถเปิดได้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปซื้อแล้วก็มานั่งที่การ์เด้นได้นะคะ หรือผับใดที่มี2ประตูนะคะ เข้า1ประตูออก1ประตูได้เลยนะคะ แล้วก็พนักงานเนี่ยเขาก็ใช้คำว่า could นะคะ ไม่ได้บอกว่า you must นะคะ พนักงานก็คือควรจะที่ใส่ถุงมือหรือใส่แมสป้องกันเชื้อโรค ป้องกันไวรัส ป้องกันการปนเปื้อนใดๆก็ตามแต่นะคะ สารคัดหลั่งของพวกเรา เขาก็บอกว่าให้ could นะคะ ก็คือควรจะใส่ ควรจะมี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใครที่ทำธุรกิจอยู่กับผับ มีผับเองเปิดผับเองหรือมีครัวไทยในผับ ติดต่อพูดคุยกับเจ้าของผับให้ดีนะคะ หาแนวทางและหาทิศทางที่จะทำงานร่วมกันได้ เพื่อเราจะได้กลับมามีรายได้นะคะ ช่วงซัมเมอร์เป็นช่วงที่ว่ายังไงก็ต้องมีรายได้กันบ้างแหละนะ ถ้าเรากลับไปเปิด กลับมาสู่เรื่องที่จีน่าได้ลงโฆษณาไว้ว่า วันนี้จะพูดเรื่องของการสูญเสียนิดนึงนะคะ สืบเนื่องจากจีน่าเนี่ยมีเพื่อนหลายท่านไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือเพื่อนหรือรุ่นน้องนะคะ ที่สูญเสียคู่ชีวิตแล้วเซเลย เราจะป้องกันกันยังไงล่ะคะ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมากับตัวเราในอนาคต จริงอยู่ตอนนี้เรามีเขาอยู่นะคะ เราเซก็ซบไหล่เขา เราทรุดเราก็ซบอกเขา แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่ เราจะหาไหล่และอกที่ไหนไปซบนะคะ ไปพักพิง มันลำบากจริงๆ ดังนั้นเราจะต้องปรับตัวแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ในอนาคต ถ้าวันหนึ่งเราจะไม่มีเขาอยู่นะคะ จีน่าขอพูดไปถึงว่าใครก็ตามที่กำลังเดินทางเข้ามาอยู่ หรือเพิ่งมาอยู่ใหม่หรืออยู่นานแล้ว ฟังได้เลยนะคะ แล้วลองเช็คดูว่าคุณมีสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่กับคุณหรือเปล่า ถ้ามีจะได้สบายใจว่าวันหนึ่งคนที่คุณรัก คนที่คุณผูกพันด้วยเนี่ยจากไปคุณจะได้ใช้ชีวิตต่อในสหราชอาณาจักรได้นะคะ ไม่ต้องสมสารกลับเมืองไทยนะคะ บางคนทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนมา 20-30 ปี วันหนึ่งคู่ชีวิตจากไปเนี่ย จะต้องกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองไทย ซึ่งเหมือนจะเริ่มนับหนึ่งต่อไม่ได้แล้วนะคะ ชีวิตจะลำบากมาก จีน่าแนะนำอย่างนี้ค่ะ สิ่งแรกที่ควรมีนะคะ นั่นก็คือวีซ่าที่ถูกต้องค่ะ เมื่อคุณมาอยู่ในประเทศนี้ กรุณาตรวจสอบวีซ่าของคุณนะคะ ว่าเป็นวีซ่าที่ถูกต้องหรือเปล่า ใครก็ตามแต่ที่มาอยู่ด้วยวีซ่าติดตามหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ยังไม่ใช่ citizen กรุณาอ่านกฎเกณฑ์ของการ apply ที่จะเป็น citizen นะคะ ก่อนที่เราจะเป็นพลเมืองของเขาเนี่ย เราต้องทำยังไงปฏิบัติตามกฎตามระเบียบของเขาให้ดีนะคะ เช่น เราไม่ออกไปนอกประเทศเกิน 90 วันต่อ 1 ปีนะคะ ใน 3 ปีนี้ต้องไม่เกิน 270 วันอะไรแบบนี้เป็นต้นไปศึกษากฎหมายแล้วก็กฎของการอยู่ในประเทศนี้ให้ดีนะคะ หลังจากนั้นก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัย housing นะคะ นั่นหมายถึงคุณควรจะรู้ว่าบ้านของคุณอยู่ในเขตไหน ไปติดต่อ council ค่ะ คุณจะต้องมีชื่ออยู่ในระบบนะคะ เสียค่า council tax นะคะ ในบิลค่า council tax เนี่ยควรจะมีชื่อคุณด้วยนะคะ ต่อให้คุณสามีของคุณจะบอกว่าไม่เป็นไรเธอไม่ต้องจ่าย แต่นี่คือสิ่งที่ทุกคนควรมีแล้วต้องเสียค่า council นะคะ ดังนั้นอย่าลืม รวมทั้งบิลน้ำไฟแก๊สด้วยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ต่อให้คุณสามีของคุณบอกว่าฉัน support ฉันดูแลให้เองกระซิบบอกเขานิดนึงนะคะว่าเอาชื่อฉันใส่ลงไปด้วยได้ไหมเป็นชื่อ 2 คนนะคะ ใน 1 บิลใน 1 Account สามารถเป็นชื่อ 2 คนรวมกันได้นะคะ เพื่อวันหนึ่งเวลาคุณ apply ขอ Citizen Visa จะได้มีหลักฐานค่ะว่าคุณอยู่บ้านนี้จริง คุณมี กิจกรรมร่วมกันกับคนในบ้านจริงนะคะ ไม่ได้อยู่แบบไม่มีตัวตนนะคะ ให้รัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่เขารับทราบว่าคุณมีตัวตนอยู่ที่นี่จริงๆ สิ่งที่ 3 ที่ควรมีค่ะ NI number นะคะ ต่อให้คุณจะไม่ทำงานเลยก็ตามแต่คุณสามีให้ใช้เยอะแยะมากมายรายเดือนนะคะ แต่คุณก็ต้องมีไว้ค่ะ เพราะ NI number เนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ แต่มันยังช่วยคุณได้อีกเยอะ เช่น คุณเอาไปสมัคร Register GP นะคะ มีหมอประจำตัวของคุณนะคะ นั่นหมายถึง คุณต้องมี NI number หาได้ที่ไหนทำยังไง ติดต่อไปที่ Job Center Plus นะคะ ถามคุณสามีก็ได้ค่ะ เมื่อคุณมี NI number แล้ว ก็ไป Register GP ค่ะ หรือคุณหมอนั่นเองนะคะ ใน area ใกล้ ๆ บ้านคุณ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ตรวจสุขภาพ หรือว่าหมอฟันใกล้บ้านนะคะ dentist ใกล้บ้าน แล้วก็ดูด้วยว่าโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ตรงไหน ให้รู้ไว้นิดนึงก็ยังดีนะคะ ว่าเออตรงนี้คือโรงพยาบาลนะ วันหน้าถ้าเกิดเราหรือใครเจ็บป่วย ต้องมาโรงพยาบาลนี้ เขาเรียกว่าศึกษาเส้นทางไว้นิดนึงนะคะ ว่าจะไปโรงพยาบาลไปยังไง ไม่ได้เป็นการแช่งตัวเองนะคะ แต่เรารู้ไว้ก็ไม่เสียหลายนะคะ ควรรู้เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ นั่นก็คือแผนก A&E ก็คือ Emergency นะคะ Accident and Emergency Department ก็คือไปศึกษาทางหนีทีไล่ว่าเข้าทางไหนออกทางไหนนะคะ เมื่อคุณมีรายการตามข้างต้นมาแล้ว สิ่งที่คุณควรมีเพิ่มเติมอีกก็คือ Bank Account คุณควรมี Personal Account ก็คือไปเปิดบัญชีธนาคารนั่นเองค่ะ เป็นบัญชีส่วนตัวของคุณนะคะ หรือถ้าคุณสามีของคุณใจดีที่รักเราไป join account กัน อย่าปฏิเสธเขานะคะ ถ้าเขาชวนคุณ join account กรุณา say yes เลยค่ะ ใช่ ฉันอยากมี join account กับคุณนะคะ ไปจอยกับเขานิดนึง แต่ถ้าเขาไม่ชวนก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าหญิงไทยใจกล้าชวนเขาก่อนก็ได้นะคะ ที่รักเราไป join account กันนะคะ มีประโยชน์กับคุณเชียวแหละ ยังไม่อยากจะบอกว่ามีประโยชน์ยังไง แต่หลายคนก็รู้แล้วนะคะว่าการมี joint account เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร แต่ถ้าไม่มีไม่เสียหลายนะคะ คุณมี personal account ของคุณคนเดียวก็ได้เนาะเรามี account ที่นี่เนี่ยเราไม่ต้องเสียค่าเปิด account ไม่ต้องเสียค่าบัตร ATM นะคะ คุณเดินไปเปิด account ได้เลย มีตังหรือไม่มีตังก็ไม่เป็นไรเปิดไว้ก่อน ตอนไปเปิดเนี่ยเขาก็จะขอเอกสารที่จีน่ากล่าวมาข้างต้นเนี่ยแหละค่ะว่าเขาก็จะขอดู เอกสารพาสปอร์ตวีซ่า NI number council หรือบิลต่างๆเนี่ยแหละค่ะ ว่าคุณมีหรือเปล่า ถ้าคุณมีครบแล้วคุณก็เปิด bank account ได้นะคะ จะได้เอาเงินที่คุณซ่อนไว้ใต้หมอนเนี่ยนะคะ ไปใส่บัญชีไว้ให้มันถูกต้องนะคะ ไปเก็บให้ปลอดภัย หลังจากนั้นนะคะ ใครก็ตามแต่ที่มาอยู่ที่นี่แล้วไม่มั่นใจในภาษาอังกฤษของตัวเอง council เขาจัดเรียนฟรีค่ะ ESOL ฟรีมีนะคะ ESOL เป็นคลาสภาษาอังกฤษค่ะ ที่ council เขามีจัดเรียนฟรี แต่ถ้าใครคิดว่าฉันมีตังสามีฉัน happy ที่จะ pay ไปเรียนในมหาวิทยาลัยหรือ college ทั่วไปได้นะคะ แต่อยากจะบอกว่าของฟรีก็มีเหมือนกัน แล้วก็สอนดีเหมือนกันด้วยค่ะ สิ่งที่ควรรู้แล้วก็ควรมีต่อมานะคะ ศึกษาไว้เลยนะคะ State Benefit ทำไมเราจะต้องรู้เรื่อง Benefit เพราะในวันหน้ามันคือสิ่งที่คุณควรได้ ควรรู้นะคะ รู้ไว้ศึกษาไว้ไม่เสียหลาย State Benefit เข้าไปศึกษาได้นะคะ คุณจะต้องรู้จักตัวนี้ด้วยนะคะ Department of Work and Pension ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ Work and Pension ถ้าไม่ work ไม่มี pension นะคะ ดังนั้นไปศึกษาไว้เลยค่ะ DWP คืออะไร หรือ UC Universal Credit คืออะไร เพราะว่าวันนี้คุณสามีหรือว่าคู่ชีวิตของคุณเลี้ยงดูคุณดีจริง วันหน้าเกิดงอนกันแล้วเขาบอกคุณว่าไปนอนข้างนอกบ้านเล่นสัก3 เดือนเถอะ คุณจะทำยังไงล่ะคะ ติดต่อไปที่ Citizen Advice Bureau ก็ได้ค่ะนะคะ เขาช่วยคุณได้ มีหลายหน่วยงานที่จะช่วยคุณได้ ดังนั้นหน่วยงานที่จีน่าแนะนำว่า ใครก็ตามที่มาอยู่ที่นี่ควรจะรู้จักไว้ก็คือ Citizen Advice Bureau Universal Credit นะคะ แล้วก็ DWP สำหรับบุคคลที่ทำงานนะคะ หลังจากนั้นไม่อยากจะพูดคำนี้เลย แต่ก็ต้องพูด Wills นั่นก็คือพินัยกรรมนั่นเองค่ะ ควรมีและก็จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่นี่เขาไม่ได้ถือว่าเป็นการแช่งชักหักกระดูกกันนะคะ ว่าการมีพินัยกรรมเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตสั้นลง คนที่นี่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นค่ะ แต่นั่นหมายถึงว่าเขาเตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคตจะได้ไม่ยุ่งยาก ดังนั้นลองคุยกันก็ได้ค่ะ ว่า darling เรามานั่งคุยกันเรื่อง will หน่อยดีไหม เพื่ออนาคตเราจะได้ไม่มีปัญหา ที่นี่ประเทศนี้นะคะ เวลาเลิกกัน มันไม่ได้หมายความว่า 50-50 การที่เราสูญเสียคนรักของเราไป ก็ใช่ว่าเราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างของเขามาต่อให้เราถือทะเบียนสมรสนะคะ ดังนั้นศึกษาเรื่องพินัยกรรมไว้สักนิดนึงก็ดีค่ะ สิ่งที่จีน่าแนะนำจริงๆ จังๆเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นหญิงไทยที่มีคู่ชีวิตที่นี่ ทุกคนชาวไทยทุกคนที่อาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักร สามารถมีสิ่งนี้ได้ค่ะ แล้วควรมีอย่างยิ่ง นั่นก็คือประกันชีวิตค่ะ ประกันชีวิตต่อให้คุณเป็นลูกจ้างทำงานเงินเดือนน้อยนิด ประกันชีวิตไม่ได้แพงขนาดนั้น จีน่าแนะนำให้คุณทำ life insurance นั่นหมายถึงว่าเวลาที่คุณเสียชีวิตเนี่ย life insurance ตัวนี้เขาจะจ่ายเงินเบี้ยประกันให้คุณ คุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าคุณจะไม่มีใครดูแล body หรือร่างกายของคุณหลังจากที่วิญญาณคุณล่องลอย คือไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะทิ้งภาระไว้ให้คนข้างหลัง Life Insurance เขาจ่ายเงินก้อนหนึ่งให้คุณเลยนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยตัว Life Insurance เนี่ยคุณติดต่อไปที่แบงก์ธนาคารที่คุณเปิดบัญชีไว้เนี่ยแหละค่ะ ว่าฉันอยากทำ Life Insurance ใครเป็นลูกจ้างก็ทำได้ค่ะ เดือนละประมาณ 10 ปอนด์เองนะคะ 10 ปอนด์ 10 ปอนด์ต้นๆ บางคนไม่ถึงด้วยนะคะ แล้วแต่ธนาคาร แล้วแต่เบี้ยประกันที่คุณวางไว้ว่าคุณอยากได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ Life Insurance ตัวนี้ครอบคลุมให้คุณในช่วงที่คุณเสียชีวิตนะคะจีน่าแนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินน้อยนิดเอง ไม่เยอะเลยประมาณเดือนละ 10 ปอนด์เองนะคะ เทียบกับการที่คุณไปซื้อยูโรลอตโต้อาทิตย์หนึ่ง2ครั้ง ครั้งละ2ปอนด์50ก็อาทิตย์หนึ่ง5ปอนด์เดือนหนึ่งประมาณ 20 ปอนด์อุ้ย20 ปอนด์คุณยังไม่รู้ด้วยว่าคุณจะได้เงินก้อนมาไหม แต่ Life Insurance ตัวนี้คุณได้แน่นอน แต่คุณไม่ได้ใช้เอง แต่มันก็คือใช้เพื่อตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ คนอื่นเขาเป็นคนมาจับจ่ายให้แต่ก็เพื่อตัวคุณทั้งนั้น ดังนั้นจีน่าแนะนำให้ทำนะคะ เพื่อว่าวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ย คุณจะได้หลับอย่างมีความสุข แล้วก็หญิงไทยทั่วไปเหมือนกันค่ะ ที่มีคู่สมรสอยู่ที่นี่นะคะ แล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากไปได้อะไรของสามีเรา ต่อให้สามีเราวันหนึ่งเขาจะต้องจากเราไป ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายเราก็ไม่ต้องการของของเขา คุณทำประกันไว้ได้ค่ะนะคะ แล้วก็ถึงเวลาคุณก็จะมีสิทธิ์ได้ในสิ่งที่คุณควรได้เหมือนกัน ประกันมีหลายรูปแบบนะคะ ประกันสุขภาพหรือว่าประกันชีวิตหลังจากที่คุณ pass away หลังความตายของคุณนั่นเอง แต่ life insurance ของคุณเนี่ยไม่ใช่คุณทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้คุณตายแล้วคุณได้นะ ไม่ใช่นะคะ อย่างน้อย 12 เดือนหลังจากทำประกันนะคะ เมื่อคุณทำประกันไปแล้วครบ 12 เดือนแล้วคุณหลับไม่ตื่นเนี่ย ก็ถือว่าหมดห่วงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวประกันเขาดูแล ทั้งหมดทั้งมวลที่จีน่าพูดมาเนี่ย ก็คืออยากให้ทุกคนลองเช็คดูค่ะ เมื่อวันหนึ่งคนที่เรารักจากไป เราจะได้อยู่ต่อได้นะคะ อย่างเข้มแข็ง เราห้ามความเสียใจไม่ได้ แต่เราคงไม่อยากเสียใจแล้วก็เสียอย่างอื่นตามมาอีกมากมาย แค่เสียใจอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะ สำหรับวันนี้จีน่าต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ต้องขออภัยจริงๆสำหรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มันไม่ดีมากๆนะคะ ไม่รู้จะ complain บริษัทไหน เพราะว่าจีน่าก็โทรหาบริษัทที่ดูแลเรื่องอินเทอร์เน็ตให้จีน่าบ่อยมาก โทรจนเขาอยากจะให้เราย้ายบ้านหนีเขาแล้วแหละ <laughs> ดังนั้น ดูแลสุขภาพนะคะ ในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้ ก็ความร้อนที่นี่ยังไม่สามารถฆ่าไวรัสได้นะคะ เราจะต้องดูแลแล้วก็ take care ตัวเองให้มากๆ กลับมาพบกันใหม่ในรายการจีน่ากล้าพูดนะคะ ในวันอังคารเวลา 2 ทุ่ม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย